ผม ตอนผมจบเนี่ย ผมจบแบบฉิวเฉียดอะ ผมจบ summer คือเพื่อนจบไปในเทอมแล้วอะแล้ว thesis เรายังต้องสอบอีกสองครั้ง ก็เลยดึงไป summer แล้วก็จะเป็นล็อตสุดท้ายของปีนั้นแล้วอะ ก็ผมก็ ยัดตัวเองเข้าไปสอบจนได้เอา thesis ขึ้นไป จบมาปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่ทำคือ เที่ยว เที่ยวลงใต้ขึ้นเหนืออยู่อย่างนั้นเดือนหนึ่ง แล้วถึงเริ่มหางานหางานนี่ก็ ตอนนั้นมันมันยังไม่มีเรื่อง self promo ที่ทำดีๆ ผมก็เริ่ม เริ่มเอาวิชาที่ตอนทำตอนทำ thesis ตอนเรียนมาทำเป็นเว็บไซต์ของตัวเอง เป็นเว็บไซต์ผมเพื่อ self promo ส่งไปสมัครงานที่อื่น ได้งานบริษัท in-house ของ Miss Lily Miss Lily dot com ขายดอกไม้ทั่วไทยนะ ทำเว็บไซต์ทำทุกอย่างตอนนั้นสนุกมากแล้วก็ผมเป็นกราฟิกคนเดียวเนี้ย เวลาเจ้านายจะไป ไปเป็นวิทยากรที่ไหนที่มหาลัยอื่นเนี้ยเจ้านายผมเขาเก่งเรื่อง branding ผมก็ต้องทำ presentation ให้เขา แล้วก็ไปเปิดให้เขาด้วยผมได้ความรู้มากๆเรื่องแบรนด์จาก ที่นี่ เรื่องการทำ branding การสร้างแบรนด์ เรื่องการทำ media เรื่องการตลาด เราก็เลยชอบเรื่อง marketing ชอบเรื่อง branding แล้วก็ทำดีไซน์ด้วย แต่ช่วงระหว่างนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ก็จะไปอยู่เอเจนซี่ใหญ่ๆ ไปอยู่ Ogilvy มั่งไปอยู่ J บ้าง เจ ดับเบิลยู ที ไปอยู่ Leo Burnett ไปอยู่ บี บี ดี โอ ไปอยู่ แล้วเวลาเลี้ยงรุ่นทีเนี้ยก็กลับมาคุยข่มกันว่าใครอยู่ที่ไหนเราก็ บอกเขาว่าอยู่ Miss Lily เงินเดือนตอนนั้น ผมจำได้ว่า เก้าพัน นะมั้งผม แต่เพื่อนผมมัน หมื่นห้า หมื่นแปด กันหมดแล้วตอนนั้น เราก็พอทำ Miss Lily ได้สองปีเนี่ย เราก็พยายามตามหาความฝันเราเราก็อยากอยู่เอเจนซี่บ้างอยากเป็นครีเอทีฟอยากเป็นดีไซเนอร์ในเอเจนซี่เท่ๆก็เลยทำ self promo ส่งว่อนไปทั่วเลยทุกเอเจนซี่เลย ก็ไม่ได้ แต่ได้ไปอยู่เว็บเอเจนซี่ที่หนึ่งเป็น Interactive Agency ตอนนั้นเว็บไซต์บูมมากนะประมาณปี สองพันสอง สองพันสาม ผมทำเว็บไซต์เยอะมากผมทำหลายๆเจ้าที่ดังๆอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งก็ตัดสินใจเรียนต่อ เรียนต่อโทนะครับ เรียนต่อโทตอนแรกไปสอบนฤมิตศิลป์ที่จุฬาก่อน ก็มีรายชื่อติด แล้วก็ไปสัมภาษณ์ไปสอบ ซี ยู เทพ ไปสอบก็ผ่านพอสัมภาษณ์เนี่ยเขาดันเปิด portfolio ที่เราทำจาก Flash ที่เป็น Interactive ของเราไม่เป็น ไม่มีโปรแกรมเปิดยัดเข้าไปแล้วแผ่นเป็นศูนย์ก็เลยตกสัมภาษณ์ผมก็โมโหมากเลยว่าโหมัน low-tech ขนาดนี้ ปีนั้นก็เลยไม่ได้เรียนแล้วก็ทำงานต่อไป ปีนั้นเป็นฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์ออกพอตัดสินใจเรียนเนี่ยต้องออก ก็เป็นฟรีแลนซ์ตามเอเจนซี่ใหญ่ๆเพื่อนที่อยู่เอเจนซี่ก็ดึงไปทำแต่ว่าไม่ไม่ได้เป็นพนักงานประจำแต่ว่าได้เงินเดือนนะคือเดือนนี้ปิด job นี้เดือนนี้ปิด job นี้ ก็ไปทำ โอ คิว วี บ้างไปทำเอเจนซี่หลายๆที่ของไทยบ้าง Matching บี บี ดี โอ ก็เป็นเป็น temp ของเขาเขาจ้างเป็นฟรีแลนซ์รับเงินเดือนหนึ่งรับสามที่สี่ที่ ทำได้ปีหนึ่งก็สอบใหม่ คราวนี้เลือกที่ลาดกระบัง เลือกครุศาสตร์อุตสาหกรรมเป็น major เป็นกราฟิกเป็นครุศาสตร์สถาปัตย์ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ข้างในมันเป็นแยกเป็น major เราเลือกกราฟิกตอนนั้นเรียนก็ เรียนเสาร์อาทิตย์ เราก็เลยว่างั้นหางานทำดีกว่าเราก็ไปสมัครบริษัทหนึ่งชื่อ N P R E C ทำเกมออนไลน์แข่งกับแข่งกับ Ragnarok แข่งกับ Asiasoft เนี่ย ก็เป็น design manager ที่ N P E C จนมีนโยบายอันหนึ่งออกมาว่า จะเปิดออนไลน์ ให้กับเอเจนซี่ใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมันมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่เรียกว่า Pixel Art เขาก็เลยส่งไป train ที่เกาหลี จนทำ Pixel Art ได้ แต่เขาอ่ะไม่ได้อยากให้เรามาทำหรอกเขาอยากให้เรามาคุมแล้วก็สอนลูกน้องต่อ ก็กลับมา กลับมาก็ทรยศเขาก็ออก ไปเกาหลีแล้วกลับมามันไม่มีสัญญาว่าต้องอยู่ต่อก็ลาออกอยู่พักพักหนึ่งยังไม่ได้อะไรเลยก็ออก ออกคราวนี้ก็ที่ออกเพราะว่า ได้ไปเจอคนคนหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเรามี strategy ตรงกันในในในหัว ว่าอยากทำให้ประเทศไทยเนี่ยมันมันเนื่องจากเราไปดูงานทำงานต่างประเทศมาแล้วเรากลับมามองดีไซน์เมืองไทยมันไม่โตอ่ะ ไปเจอพี่คนหนึ่งชื่อมกรชวนิต เป็นนายกสมาคมนักออกแบบผลิตภัณฑ์แห่งประเทศไทยแล้วเขาเปิดบริษัทชื่อ Cerebrum Design อยู่ เขาก็ชวนบอกว่าเฮ้ยนุ มาทำที่ Cerebrum ดีกว่าเราให้นายเป็น อ่า Interactive Design Manager ดู Interactive ทั้งหมดเลยตั้งแต่โทรศัพท์มือถือ ออกแบบ Compose Interactive ทั้งหมดเลย มีปุ่มวางยังไงเลขหนึ่งอยู่ตรงไหน กดโทรออกโทรยังไงหรือมาดูเว็บไซต์มาดูโลโก้มาดู อ่า พี โอ พี มาดูออกแบบบูธเครื่องสำอางที่เขามีลูกค้าเยอะพอสมควรเป็นคลินิกเป็นอะไรพวกนี้นะ ผมก็ สนใจ แล้วก็ตกตัดสินใจไปทำกับเขา ทำกับ Cerebrum สนุกมากครับแล้วเพราะว่ามันเป็นคนวัยเดียวกันหมดตอนนั้นประมาณสักสามสิบ สามสิบอายุ มกรก็สามสิบคนนั้นในนั้นก็สามสิบ head แต่ละคนสามสิบหมดมันเหมือนกับคุยภาษาเดียวกันทุกอย่างทำทำปีแรกเนี่ย มีพนักงานอยู่ หกเจ็ดคน ก็กำไรเยอะมากแล้วก็ happy มากงานที่ผมได้รับมาส่วนใหญ่เนี้ย ผมจะถูกเนื่องจากผมทำงานเอเจนซี่ทำงานบริษัททำ branding ที่เข้าใจเรื่อง branding มาเนี่ย ผมจะ กลับมาคิดงานที่มี concept และ เป็นสไตล์ลูกค้าซะส่วนใหญ่ คือตัวผมเนี่ยจะไม่มีสไตล์การทำงานจะเช่น ลูกศิษย์ผมเพื่อนผมเห็นงานแล้วจะไม่รู้ว่าผมทำ คือแต่รู้ว่าเป็นลูกค้าเจ้านี้ ผมผมจะ study ลูกค้าก่อน แล้วค่อยทำงาน ผมจะไม่มีลายมือเป็นของตัวเองผมจะไม่มีสไตล์เป็นของตัวเอง ผมจะทำงานสไตล์ลูกค้า แต่มันมีโปรเจกต์หนึ่งมาผมก็สะดุดใจโปรเจกต์เนี้ย คือมกรเนี่ยเขาจบที่รังสิต แล้ว Cerebrum ตอนนั้นมันมัน peak มากในสายของดีไซน์ คณบดีเขาเลยติดต่อ อยากให้ไปสอน ให้บริษัทเนี้ยส่งคนไปสอน มกรก็เลยมามาเซตทีมผมเป็นทีมที่มาสอนที่นี่ แล้วคณบดีเนี่ยก็ชวนมาเป็นอาจารย์ประจำ พอผมเป็นอาจารย์ประจำเนี่ยลูกศิษย์รุ่นแรกของผมเนี่ย ผมจะยังไม่ค่อยเต็มที่กับมันเท่าไหร่เพราะว่าเรายังมีงานค้างสต็อกที่เราต้องปิดอีกเยอะเหมือนกันเราก็อีลั่นอีเหลือสองเหยียบเรือสองแคมงั้นน่ะมันทำให้เราคิดได้ว่า ก็เริ่มภูมิใจพอมาเจอ thesis รุ่นนั้นก็ยิ่งภูมิใจเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่ามีแต่คนชมมากๆเลยนะครับหลังจากนั้นมาพัฒนาการมันก็โตขึ้นเรื่อยๆแต่ผมให้เครดิตรุ่นรุ่นนั้นเพราะว่ารุ่นนั้นเป็นรุ่นแรกที่จุดประกายให้ผม คิด ว่าจะถือถืออาชีพครูเนี่ย เป็นหลักมากขึ้น กับอาชีพออกแบบเนี่ย พยายามลดสเกลลงเป็นโค้ชมากกว่าเป็นนักเตะละ